ท่าเดิมๆของแม่กาวเลยจ้ะมาซูโม่จ้ะ sumo squat มาเนาะ20 ครั้งละกันนะคะเนาะไปค่ะค่อยๆทำไปนะคะตามจังหวะของตัวเองนะคะ ขึ้นนะคะเนาะ ลงขึ้นจ้ะ20 ครั้งนะคะเนาะ เน้นกระชับต้นขากับก้นกันจ้ะ ก็จะได้ นี่นะคะเนาะแล้วก็ก้นนะคะ เก่งหน้าท้องด้วยนะคะ ตามจังหวะของตัวเองเลยจ้ะ โอเค20 ครั้งนะคะเนาะแล้วก็ ไปข้างหลังนะคะ20 ครั้งเหมือนกันนะคะเนาะสลับไปมาค่ะ ค่อยๆทำไปจ้ะในการก็ค่อยๆทำไปนะคะเนาะเอา2ท่านะคะ2ท่า3เซตละกันนะคะเนาะ1กระชับต้นขากับก้นนะคะเนาะ ท่าไม่ยากแต่ก็มีหอบเหมือนกันนะจ๊ะ เปลี่ยนท่านะคะ ไปข้างหลังนะคะเนาะ ย่อไปข้างหลังค่ะก้าวข้างหน้าย่อไปข้างหลังนะคะเนาะ20 ครั้งค่ะ ค่อยๆทำไปจ้ะ น้องลิลลี่รับแล้วจ้ะน้องลิลลี่รับ พี่ยากินนมอยู่ข้างจ้ะ นะคะใครพอมีเวลามาทำไปด้วยกันนะคะพอได้เบิร์นนะคะ ไปจ้ะ เปลี่ยนค่ะหลังๆนะคะเนาะ เบาๆนะคะเนาะ เบาๆแบบ ไม่มีอุปกรณ์นะคะเนาะ เบาๆแต่ก็หอบอยู่นะคะเนาะ เดี๋ยวทำท่าเบาๆก่อน ต่อเลยนะคะเนาะ